The Flava restaurant has a very interesting style. It's a combination between old-fashioned style. For example, in the restaurant room we have chandeliers, but also very modern lighting, very modern features. We have at our bar, it has a very nice wall-to-wall carpet, very colorful one. And the Flava restaurant area itself has a interesting ceiling lighting. In the evening it looks extremely different. Dream Hotel, it's very important that we have a good mixture between friendly service, very friendly, but professional service for our staff. So we try to uphold a 5-star service. We have many functions and events also in the Flava restaurant. So for example, tonight we have a tango night. We have every second Friday, we have a salsa and Latin night. So the guests can still come here, enjoy dinner and enjoy the ambience of such events as well.
สไตล์การตกแต่งของห้องอาหารเรานะคะ ก็จะคงความเป็นแบบโมเดิร์นที่ผสมผสานทั้งวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออกนะคะอย่างที่เห็นเอกลักษณ์ของ Flava ก็จะมี wall ที่เป็น strip นะคะ เหมือนเรานำพรมที่มีลายเส้นสีสันไปติดอยู่ที่ผนัง ซึ่งก็จะทำให้ Flava ดูมีสีสันมากขึ้นนะคะ แล้วก็บวกกับบาร์ที่เราจัดทำขึ้นมาให้ดูmatch กับสีสัน colorful ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นบาร์นี้ก็เลยค่อนข้างได้รับความนิยมในเรื่องของรูปแบบของบาร์ที่เก๋ไก๋ด้วยนะคะ เหมาะแก่การมานั่งจิบค็อกเทลเบาๆ ยามเย็น ฟังเพลง เพราะเรามีบูธดีเจอยู่ด้านข้างด้วย หรือสำหรับลูกค้าที่ต้องการจัดปาร์ตี้เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหมาะ แต่จริงๆแล้ว Flava ของเราตรงนี้นะคะ สามารถจุคนได้ทั้งหมด 350 คน
Flava restaurant is a restaurant where we try to, or where we have a fusion between a Thai kitchen and Western kitchen.
ในส่วนของพวกเครื่องปรุงนะครับแล้วก็พวกผักต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะนำเข้าจากออสเตรเลียเป็นบางส่วนนะครับแต่ของที่เราจะใช้มักจะใช้กันเป็นของโครงการหลวงซะส่วนใหญ่เพราะว่าเปรียบเทียบคุณภาพราคาแล้วก็ แหล่งที่ซื้อ นะครับเราก็จะ ใช้ของโครงการหลวงที่ดีนะครับก็จะมีพวกผักตามฤดูกาลต่างๆนะครับส่วนเนื้อที่เรานำเข้ามานะครับเราจะมีเนื้อจากออสเตรเลียนะครับ แล้วก็แกะนี่นะครับเราจะใช้เป็นซี่โครงแกะนะครับเราก็จะนำเข้าจาก นิวซีแลนด์นะครับ ส่วนปลานี่เราจะใช้ปลาแซลมอนนะครับที่นำเข้าจากนอร์เวย์นะครับ
ค่ะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่โรงแรม Hotel Muse นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ตรงซอยหลังสวนนะคะ เราเปิดตัวเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานี้เอง แต่อันหนึงที่เรามาคุยกันถึงวันนี้เนี่ยคือเรียกว่า Medici Kitchen and Bar นะคะ เป็นร้านอาหารอิตาเลียน ลักษณะการตกแต่งเนี่ยภาษาสถาปัตยกรรมเขาเรียกว่าเป็น Neo Industrial ก้าวเท้าเข้ามาใน Hotel Muse เนี่ยเดินลงไปด้านล่างนะคะ จะเป็นร้าน Medici เนี่ยจะเห็นเลยว่าดีไซน์เนี่ยแตกต่างจริง ๆ คุณอาจจะเหมือนเดินเข้าไปในร้านอาหาร underground หรือใต้ดินของในประเทศอิตาลีจริงๆอะนะคะ แต่อย่างที่สองเนี่ยคือตัวเชฟของเรา โอเค เราเป็นเชฟอิตาเลียนแท้ ๆ แต่ว่าคอนเซปต์ที่เชฟอิตาเลียนคนนี้นำเข้ามา อย่างหนึ่งที่เขาจะภูมิใจเสนอมากเรียกว่าเป็น slow food concept อยากจะให้ลองแวะมาเยี่ยมเยียนจริงๆ ต้องว่าวันที่เราเปิดมาเนี่ยประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทุกท่านที่เข้ามานะคะมาดู ล็อบบี้หรือแม้แต่ร้านอาหารของเราเองเนี่ยทุกคนเดินกลับไปด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า แล้วก็บอกว่านี่คือสิ่งที่กรุงเทพต้องการแล้วล่ะค่ะ